โอ้โห คุณผู้ชมครับเหลือจะเชื่อเกิดขึ้นจริงเป็นไปได้ครับ ปรากฏการณ์ช็อกโลกของวงการวอลเลย์บอลไทยเราครับ ผมกำลังพูดถึงการแข่งขันวอลเลย์บอลเอเชียนยูธเกมซึ่งต้องบอกเลยครับว่าณวินาทีนี้นะครับ ผมเองก็ยังงงไมเกรนขึ้นเหมือนกัน <laughs> สำหรับสาวไทยของเราครับ กับการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศ ถ้าชนะเข้าชิงทันที แล้วก็เจอกับงานที่ไม่ได้หนักมากนะ เอาตรงๆการเข้าถึงรอบรองแล้วเจอกับอินโดนีเซียเนี่ย เชื่อว่าแฟนวอลเลย์บอลไทยหลายคนก็โอ้โหสบายตีพุงแล้วนะครับทะลุชิงแน่นอนนะครับ เส้นทางในรอบ 8 นี่ไทยถล่มยับกาตาร์แบบโอ้โหสู้ไม่ได้เลย ขณะที่อินโดสู้กับจีนมาด้วยนะครับ หลายคนคิดว่าเหนือกว่านะครับ แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ งานนี้ช็อกสนั่นโค้ชยะช็อกโลกจริงๆเล่าแบบนี้ก่อนนะครับ เกมนี้สาวไทยของเราจัดเต็มนะ ปันธิตาคงนอกครับเซตเตอร์ แล้วก็ยังมีณัฐวรรณ ผาดไทยสงฆ์ณัฐิกาวสารสติธรเจนตะนะครับในต่าง middle block แล้วก็มีสุภาวดีพันวิไลวิศรุตาเสงนา แล้วก็สิริการดาใจดีนะครับ ก็คงไม่คาดคิดหรอกว่าไทยเราจะช็อกโลกได้ขนาดนี้ผมดูเซตแรกอะช่วงต้นอะ ผมว่า ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราอะมาดีมากนะครับ แล้วก็ นำได้ดีจริงๆนะครับ แต่ มันเกิดเหตุการณ์พลิกคาดกับตาลปัตรในเซตแรก ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ คือนำอยู่ดีๆอ่ะแต่พอแต้มหลุดพ้น 10 มาเนี่ย กลายเป็นว่าอินโดนีเซียพลิกแซงครับคุณผู้ชม แซงขึ้นมาเป็น 12-11 ผมคิดในใจว่าเดี๋ยวก็กลับมา อาจจะฟอร์มไม่เสถียรก็ได้อะไรเงี้ย แต่ต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ย ฟอร์มการเล่นของสาวไทยไม่ค่อยแน่นอนนะ คือตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์เนี่ยฟาดมาหมดละเกาหลีจีนนะครับ แล้วก็เป็นทีมเต็งเหรียญทองด้วยนะครับ แต่ว่าเอาตรงๆเกมนี้เนี่ยสิ่งที่ผมเห็นคือความผิดพลาดเยอะมากนะครับ จาก 12-11 กลายเป็น 18-14 ในเซตแรก ผมเริ่มตังหงิดแล้วว่าเฮ้ย มันมีอะไรผิดปกตินะครับ แต่ไทยเราก็ยังตามตีเสมอได้นะ 18-18 แต่หลังจากนั้นเนี่ยอินโดมาครับ แซงเป็น 19-18 แล้วก็สู้กัน จนถึงปลายเซตนะครับ คือสาวไทยของเราเนี่ย ควรจะต้อง ปิดเซตแรกแบบไม่ยากนะครับจากเริ่มต้นแต่ว่าเล่นไปเล่นมาพอปลายเซตไปปล่อยให้เขาดิวได้ครับ ดิวแล้วกลายเป็นเข้าทางอินโดนีเซียปาดเอาชนะไปได้แบบเหลือเชื่อผมขยี้ตาเลย 26-24 นี่คือทีมที่ว่ากันว่ายอดเยี่ยมที่สุดในทัวร์นาเมนต์นะครับสำหรับสาวไทยของเรานะแต่ว่าเจออินโดนีเซียเซตแรกแพ้ไปอย่างนั้นนะครับผมหายใจลึกเข้า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเซต2เราจะกลับมาสู้นะครับไม่กลัวอยู่แล้วนะไทยอินโดโห สบายนะครับไม่น่าจะยากกลับมาเซตที่2หนักกว่าเดิมครับนี่คือเกมที่ผมพูดได้เลยว่าออกทะเลที่สุดเกมหนึ่งของทีมสาวไทยในทัวร์นาเมนต์นี้เลยนะครับจากที่ถูกมองว่าเป็นเต็งหนึ่งอ่ะใครดูเซต2นี่รู้เลยว่าโอ้โหไม่ได้จริงๆนะครับหนึ่งคนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักมากคือวิศนุตาเสงนานะครับเรียกว่าช็อต ช่วงของการดิวปลายเซต2ทำเสียจน เสียเซตคือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้คือไทยเราก็น่าจะปิดเซตได้ในเซตที่2อ่ะคือถ้าได้กลับมา 1-1 ผมว่าเกมไม่น่าเป็นแบบนี้แต่พอกลับมาไม่ได้นะครับและอินโดเนี่ยไม่รู้เอาหัวจิตหัวใจที่ไหนมานะครับมาปาดเอาชนะในเซตที่2ไปได้แบบกับตลปัดมากๆครับคือจบคือดิวนะเซต2ก็ดิวแล้วก็จบไปที่ 27-25 ครับคือผมพูดได้เลยนะครับว่าแฟนกีฬาวอลเลย์บอลที่ติดตามอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมชุดนี้นะครับแต่เป็นทีมที่ผมพูดได้เลยว่าหูยิ่งดูยิ่งเสียใจยิ่งดูยิ่งช็อกมากนะครับแล้วพอเข้าสู่เซตที่3ผมพูดเลยครับพะโลแตกครับเหมือนทีมที่แบบ ทำอะไรก็ไม่ดีทำอะไรก็ไม่ได้เซตที่3เนี่ยพอสู้กับดิวมา2เซตกับอินโดนีเซียนะครับเหมือนจิตใจมันพังทลายพังจริงเซต3นี่คือต้องบอกว่าออกทะเลไม่รู้ว่าจะลากกลับมายังไงคือเป็นเกมที่ผมพูดได้เลยนะว่าเจ็บปวดมากๆนะครับแพ้ยับนะสุดท้ายสาวไทยของเราแพ้อินโดนีเซียยับเยินเลย 3-0 ผมเองผมดูผมบอกเลยนะโอ้โหเกมนี้แบบ อกหักพลิกล็อกช็อกโลกนะครับแต่กีฬาคือกีฬานะแต่มุมมองวันนี้ผมว่าการแพ้อินโดนีเซีย มันเป็นอะไรที่เจ็บปวดมากๆเลย โดยคอมเมนต์ในเกมนี้พูดได้เลยครับคุณผู้ชมว่าแฟนกีฬาวอลเลย์บอลไทยผิดหวังสุดๆนะกับการที่ โอกาสจะเข้าชิงอ่ะแล้วลุ้นเหรียญทองเนี่ย มันน่าจะมีมากมากๆนะครับเพราะว่าตั้งแต่ติดตามมาทีมชุดนี้ถูกพูดถึงเยอะแล้วก็มี FC ให้กำลังใจเยอะมากเพราะว่าออกสตาร์ทมาไทยเราก็อยู่ในกลุ่มที่น่าสนใจอยู่กับทั้งเกาหลีแล้วก็ฟิลิปปินส์ใน pool D แล้วไทยเราก็ชนะ2เกมอ่ะแม้เจอเกาหลีเสียไปเซตหนึ่งก็ตาม พอเข้ามาถึงรอบ8นะครับเป็นรอบที่จะต้องแข่งขันใน pool F นะครับเพื่อจัดอันดับก่อนจะมาเจอในรอบ8เพื่อประกบคู่อะไรเงี้ยเราก็ชนะหมดนะครับโค่นทั้ง ฮ่องกงปราบทั้งจีนก็เป็นอันดับ1นะครับคือไม่มีใครคาดคิดอ่ะนะครับแล้วก็พอเข้ารอบ8เจอกาตาร์ก็ชนะอย่างสบายอ่ะขณะที่ทั้งฝั่งของอินโดนีเซียเนี่ยอยู่ pool C นะครับ ชนะมาในฐานะแชมป์กลุ่ม C นะครับชนะ2เกมชนะคาซักกับไชนีสไทเปมา พอเข้าสู่รอบ8นะครับรอบแบ่ง pool เนี่ยก็อยู่กับอิหร่านอินโด เนี่ยนะครับแพ้อิหร่านด้วย 3-0 นะครับแล้วก็ จบ พูอีในฐานะรองแชมป์กลุ่มนะครับมาเจอกับจีนตอนแรกก็คิดว่าไม่น่าจะผ่านจีนนะครับแต่จีนก็โดนอินโดมา 3-0 เหมือนกัน แต่ผมพูดได้เลยว่า ไม่คาดคิดจริงๆนะครับว่าสาวไทยของเราจะแพ้อินโดได้ขนาดนี้นะครับหลายคอมเมนต์บอกเลยว่าผิดหวังกับการเล่นในวันนี้มากไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรา อยู่ดีๆก็ช็อกไปดื้อๆช็อตไปเลยนะครับหรือบางคอมเมนต์บอกว่าเหลือจะเชื่อเกิดขึ้นจริงไม่คาดคิดว่าการเจอกับอินโดเนี่ยจะกลายเป็นเกมที่เรียกได้ว่าเจ็บปวดขนาดนี้เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยทีมชุดนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่เจออินโดก็ชนะสบายๆอ่ะแต่กลายเป็นว่าเกมนี้อินโดนีเซีย เอาชนะสาวไทยเราแบบยับเยินยุยี่เลยนะครับบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเกิดจากความผิดพลาดหรือเปล่านักกีฬาอ่อนล้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือกระทั่งมีการวิพากษ์วิจารณ์โค้ชยะนะครับกับการทำทีมในครั้งนี้เนี่ยมักจะทำทีมในสถานการณ์ที่เซอร์ไพรส์ตลอดนะครับมีเสียอะไรหลายอย่างนะครับแล้วการแพ้ของโค้ชยะครั้งนี้เนี่ยโอ้โหมันกลายเป็นการติดตาเลยนะครับหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละทีมวอลเลย์บอลไม่เสถียรจริงๆมันเกิดอะไรขึ้นนะแล้วก็ยังมีคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์นักกีฬานะแต่ผมจะไม่ลงจี้นักกีฬาแต่ผมรู้สึกว่า มันแปลกมากนะครับจากทีมที่จะต้องเป็นท็อปอ่ะกลายเป็นว่ากลับตาลปัตรเลยนะครับซึ่งความพ่ายแพ้นี้ผมยอมรับนะ พลิกคาดเซอร์ไพรส์นะครับอะไรที่ว่าแน่ๆมันไม่แน่จริงๆนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับก่อนเกมเนี่ยสาวไทยเหนือกว่าแบบ 100% นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเล่นไปเล่นมาพังทลายเลยนะครับแล้วก็เป็นชุดที่หลายคนบอกว่าอ๋ออาจจะเตรียมตัวช้าชุดนี้เตรียมตัวตั้งแต่ต้นปีนะครับแต่ว่าในเรื่องโค้ชเรื่องอะไรอาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่ และพอโค้ชยักษ์ณัฐพลศรีสมุทรนาคเข้ามาทำเนี่ยตอนแรกกระแสดีนะคือแกทำโอ้โหชนะแบบรัวๆนะครับแต่ก็ไม่มีใคร คิดว่าพอเจอกับอินโดอ่ะมันจะพังได้ขนาดนี้พังมากพังจนแบบไม่รู้เหลือสิ้นดียังไงนะพังเละจริงๆผมเปิดพื้นที่ตรงนี้ให้ทุกท่านคอมเมนต์เลยว่าเกิดอะไรขึ้นผมเองผมยังงงและผมเองผมก็ยังช็อกว่าบ้าไปแล้วนะครับโค้ชยะช็อกโลกอีกแล้วเหรอนี่นะครับขณะเดียวกันนะผลการแข่งขันวอลเลย์บอลชายอันเนี้ยเราคาดเดาได้เพราะว่าวอลเลย์บอลชายเจอของแข็ง ไปเจอกับอิหร่านนะครับใน รอบรองชนะเลิศนะครับซึ่งผลก็ปรากฏว่า ไทยเรานะครับก็ต้านอิหร่านไม่ไหวจริงๆนะครับแพ้ไป 3-0 นะครับซึ่งอันเนี้ยเข้าใจได้ว่ามันเกิดขึ้นจริงเกิดขึ้นได้แต่กับวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยผมยังสงสัยอยู่ว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงนะครับคุณผู้ชมดูเกมนี้อยู่คิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับผมเองเนี่ยไม่รู้จะไปแบบไปลง detail ตรงไหนแต่ผมพูดได้เลยว่านี้เล่นได้น่าผิดหวังจริงๆนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ